Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào.
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันศิวาพรนาคนชมกวางค่ะ พิธีกรจากโชคอำนวยเทเลวิชันหรือเป็นที่รู้จักกันดีทั่วประเทศในชื่อของ CTV ซึ่งเป็นทีมงานถ่ายทำสารคดีและเผยแพร่งานประเพณีระดับชาติ ค่ะวันนี้กวางก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับอัลบั้มที่ 14 ของ CTV ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ทรงคุณค่าและก็มีความหมายยิ่งต่อ CTV ค่ะ
Như làn gió
Lời ru man mác êm như sao diều dập dìu, sớm chiều vui cùng tiếng
thương con thao thức bao đêm trường, con mẹ yêu dấu mẹ hiền
เหตุผลที่มีความหมายต่อ CTV มากมายก็เพราะว่า CTV นั้นเป็นหนึ่งใน 14 ชีวิตของครอบครัว ที่พ่อแม่ให้กำเนิดมาอยู่บนผืนแผ่นดินไทย และด้วยจิตสำนึกรักบ้านเกิดของ CTV นั้นจึงขอทดแทนบุญคุณบ้านเกิดเมืองนอน ที่ประชาชนชาวไทยได้ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูและให้ความอบอุ่นมาโดยตลอดค่ะ
Bộ xương hai nắng cho bạc mái đầu buồn tiếc.
Ngày đêm sớm tối vui cùng con.
จากนั้น CTV จึงขอผันตัวเองเข้ามาอาสาขอเป็นส่วนร่วมในการสืบทอด สืบสาน ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของเมืองไทย ก่อนจากไปนั้น CTV จึงขอฝากไว้แต่สิ่งที่ดีงาม และมอบไว้ให้กับผืนแผ่นดินที่เกิด CTV จึงขอตั้งปณิธานเอาไว้กับตัวเองว่าจะต้องทำให้ได้มากกว่า 14 อัลบั้มเลยทีเดียวค่ะ
Lòng mẹ chan chứa trên bao xóm làng gần xa, tình mẹ dâng tới trăm ngàn đứng lặng để nghe.
ท่านผู้ชมคะอัลบั้มที่ 4 นี้มีความพิเศษแตกต่างจากอัลบั้มก่อนๆก็คือเป็นอัลบั้มที่หาดูได้ยากมากๆค่ะเพราะเป็นการถ่ายทำโดยใช้เวลามากกว่า 2 ปีในการตระเวนเก็บภาพบรรยากาศและงานประเพณีที่โดดเด่นสวยสดงดงามที่สุดของทั่วประเทศเพื่อที่จะรวบรวมลงในอัลบั้มที่ 14 นี้โดยมีชื่อว่าราชินีแห่งงานประเพณีไทยค่ะและเป็นอัลบั้มที่จัดได้ว่าสุดยอดของงานประเพณีที่งดงามอลังการและเป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงโดดเด่นที่คนไทยรู้จักกันดีทั่วประเทศตลอดจนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วยค่ะ
Chiều nào mẹ hát câu dù lòng thơ ấu gì khi thức trắng đêm.
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของท่านผู้ชมนะคะกวางก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับอัลบั้มราชินีแห่งงานประเพณีไทยค่ะกับภาพสวยๆดนตรีไพเราะในลำดับต่อไปค่ะแล้วมาพบกับกวางอีกครั้งให้ได้นะคะในท้ายแผ่นก่อนจะพาท่านผู้ชมไปพบกับแฟนคลับของ CTV ทั่วประเทศเลยค่ะ
Dù khi mưa gió tháng ngày trong đời bể dâu.
Dù cho phai nắng.